ท่านจะชี้แจงใช่ไหมครับ
ท่านประธานสภาที่เคารพนะครับผ่านไปยัง สมาชิกสภาผู้ทรงเกียรตินะครับผมสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาว์รองนายกรัฐมนตรี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานนะครับแล้วก็ดูแลกระทรวงการคลังแล้วก็สำนัก สภาพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติด้วยนะครับเมื่อสักครู่นี้ท่านสมาชิกก็ได้กล่าว นะครับถึงการบริหารงานของรัฐบาลโดยรวม นะครับก็ยังมีความกังวลในเรื่องของทั้งเศรษฐกิจและของการบริหาร กิจการบ้านเมืองนะครับ ก็อยากจะเรียนว่า อยากจะให้พวกเรานึกถึง ถึงเดือนเมษา นะครับ เดือนเมษาความรู้สึกของพวกเราที่วันนี้ ต่างกับเดือนเมษาเยอะมาก เดือนเมษายนหน้ากากอนามัยยังเป็นสิ่งที่หายาก เดือนเมษายน ระยะห่างคือการแสดงความรักของครอบครัว แต่วันนี้เราเปลี่ยนไปนะครับเราลืมสิ่งเหล่านั้นแล้วสิ่งที่เราพวกเราทั้งรัฐบาลร่วมมือกันนะครับได้ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้น นะครับและเราก็สามารถใช้ชีวิตได้เกือบจะปกติ ปกติเหมือนกับที่เราเคยมีชีวิตปกติอยู่เราสามารถโอบกอดคนที่เรารักได้ นะครับผมคิดว่าการที่กล่าวหารัฐบาลว่าทำงานไม่ได้ไม่สำเร็จอันนี้ผมคิดว่าอยากจะให้ เรียนผ่านท่านประธานสภานะครับไปถึงสมาชิกที่ที่ผู้อภิปรายด้วยนะครับขอให้นึกถึงในประเด็นนี้ด้วยในส่วนของปัญหาเศรษฐกิจเองเนี่ย นะครับก็ต้องเรียนว่า ท่านต้องจำแล้วก็เข้าใจนะครับว่าตัวเลขของผู้ติดเชื้อสะสมยังมีเพิ่มขึ้นอยู่ตลอดเวลาเลย ผู้เสียชีวิตก็ยังมีอยู่มาก ปัญหาของการควบคุมการระบาดก็ยังมีอยู่ นะครับแล้วก็ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จในส่วนนี้และเราก็ต้องพึงที่จะรักษาไว้ ในส่วนของการฟื้นฟูการแก้ไขเยียวยาต่างๆก็ผมอยากจะเรียนว่าที่ผ่านมาก็เคยได้อภิปรายแล้วก็ชี้แจงในที่ประชุมในการอภิปรายทั่วไปคราวที่แล้วแล้ว แต่ก็อยากจะสรุปสั้นๆนะครับว่า ตลอดระยะเวลาที่ เราค่อยๆผ่อนคลายตั้งแต่เดือนกรกฎาคมเป็นต้นมาผ่านมาหกระยะถึงเจ็ดระยะจนกระทั่ง พวกเราทุกคนในประเทศไทยมีชีวิต มีชีวิตที่จะ เกือบจะปกติหรือปกติ ดัชนีชี้วัดทางเศรษฐกิจหรือการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจด้านค่าใช้จ่ายการผลิตปรับตัวขึ้นมาโดยตลอด ความห่วงใยของที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้ห่วงนั้นเนี่ย น่าจะคลายกังวลไปได้ ดัชนีชี้วัดดีทุกตัวนะครับจนกระทั่งถึงปัจจุบัน แต่เริ่มมีบางตัว เริ่มมีบางตัวปรากฏอยู่ในดัชนีของความมั่นใจของผู้บริโภค ตรงนี้ได้เกิดขึ้นเมื่อสันนิษฐานว่าประมาณเดือนกันยาและตุลาจะเกิดขึ้นก็ทันทีที่มีความเห็นต่างที่เกิดขึ้น เดือนเมษายนเรายังไม่เห็นต่างเลยนะครับ พอลำบากเมื่อไหร่ มีเหตุการณ์คับขันเราไม่เห็นต่างกัน แต่วันนี้พอเราสบายตัวภารกิจยังไม่จบนะครับเราเห็นต่างกันซะละนะครับแต่ไม่ต้องไม่เป็นไรนะครับ ทางรัฐบาลก็ยังจะต้องทำงานทำหน้าที่ให้ดีที่สุด ที่จะฟื้นฟูเศรษฐกิจต่อไปให้ได้ดัชนีชี้วัดทุกตัวยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราคาสินค้าเกษตรไม่ว่าจะเป็นความเชื่อมั่นทางธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการลงทุนภาคเอกชน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการส่งออกก็ตาม นะครับ อีกสิ่งหนึ่งก็คือ เสถียรภาพทางการเงินของเราผมเรียนคราวที่แล้วไปแล้ว ในการอภิปรายทั่วไปวันนี้มีมีความคืบหน้า มีความคืบหน้าอีกเช่นเดียวกัน ท่านบอกว่ามี มี บุคคลภายนอกหรือประเทศภายนอกเนี่ยนะครับจับตามองเราตลอดจริงครับเขาจับตามองเรานะครับเขาจับตามองเราด้วยความชื่นชมอย่างน้อยก็มีสถาบันชั้นนำอย่าง ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งประกาศผล การประเมินล่าสุดถึงภาวะการเศรษฐกิจของกลุ่มภูมิภาคประเทศในภูมิภาคอาเซียน ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวนะครับ ประเทศไทยเป็นประเทศเดียวที่ได้รับ ได้รับการปรับ ปรับอัตราการฟื้นฟูได้ดีกว่า ประเทศอื่นๆประเทศอื่นเนี่ยปรับการอัตราการฟื้นฟูเนี่ยลดลงลดถอยลงมีประเทศไทยเป็นประเทศเดียว นี่ก็คือสิ่งของตัวอย่างที่ที่อยากจะให้พวกเราได้เห็นและให้ได้ภาคภูมิใจว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย ไม่ได้เกิดจากรัฐบาลเพียงฝ่ายเดียวแต่เป็นการร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน เพราะมาตรการในการฟื้นฟูที่กำหนดขึ้นมาของรัฐบาลที่เสนอขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นเที่ยวด้วยกัน ไทยมีงานทำ คนละครึ่ง หรือแม้กระทั่งช็อปดีมีคืน หรือแม้กระทั่งมาตรการอื่นๆล้วนแต่เป็นมาตรการที่จะต้องร่วมกันหรือที่เรียกว่าโคเพ นี่คือสิ่งที่เราทำงานร่วมกันมาของคนไทยทั้งประเทศและปรากฏและเป็นที่ประจักษ์ เป็นที่ประจักษ์โดยการประเมินของ ไอ เอ็ม เอฟ ซึ่งเป็นสถาบันที่ถือว่าน่าเชื่อถือมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก ได้มองว่าประเทศไทยเนี่ยได้มีการบริหารจัดการในการฟื้นฟูเศรษฐกิจได้ดีกว่าคนอื่น ถึงแม้ในตัวเลขเรายังติดลบอยู่ระดับเจ็ดก็ตามแต่ไม่ใช่สิบ ไม่ใช่สิบอย่างที่ท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติได้กล่าว แล้วก็ไม่ใช่ ประเทศที่แย่ที่สุดในอาเซียนด้วย วันนี้ยังมีประเทศอื่นที่แย่กว่าเรานะครับ ข่าวดีอีกเรื่องหนึ่ง และเป็นข่าวที่ผมได้เคยอภิปรายพูดไว้ในอภิปรายทั่วไปนะครับของการอภิปรายข่าวที่ผ่านมาด้วยความเป็นห่วงว่า ในช่วงเยียวยาเนี่ยมีการ มีการพักชำระหนี้เพื่อช่วยเหลือ ลูกหนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้รายย่อยหรือลูกหนี้ของธุรกิจขนาดเล็ก ถ้าจำกันได้นะครับ สิบสองจุดห้า ล้านรายเป็นจำนวนเงิน หกจุดแปด ล้านล้าน สิ่งที่เราเป็นห่วงรัฐบาลจับตามองและพยายามที่จะติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิด เพราะกลัวว่าการปรับหรือพักคงพักหนี้เนี่ยจะครบกำหนดเดือนตุลา ก็ได้ใช้ความพยายาม ร่วมมือกันทุกฝ่าย ก็เป็นห่วงว่าภาระหนี้นี้จะเป็นภาระหนี้ที่มีปัญหาอย่างที่ท่านสมาชิกเป็นห่วงกัน ซึ่งข้อมูลล่าสุด ก็ปรากฏชัดเจนด้วยความร่วมไม้ร่วมมือกันของรัฐบาลกับผู้ใหญ่ ทุกๆคน ทุกสถาบัน สภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้า สภาธุรกิจต่างๆที่เกี่ยวข้อง พยายามประคับประคองส่วนนี้และช่วยเหลือ ข้อมูลล่าสุดที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เปิดเผยมา พบว่า กลุ่มลูกค้าที่เป็นขนาดเล็กที่เราห่วงกันนักว่าจะประสบปัญหาเรื่องล้มละลายอยู่รอดไม่ได้ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มีการใช้ชีวิตหรือกลับมาใช้ดำเนินธุรกิจแบบปกติรวมทั้งมีการแก้ไขปัญหาให้ดำเนินธุรกิจต่อไปได้ มีเพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น มีเพียง หกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ที่ ที่ยังหาตัวไม่เจอ นะครับหรือรอการที่จะมาแก้ไขปัญหาซึ่งวันนี้ธนาคารพาณิชย์สถาบันการเงินต่างๆได้พยายามที่จะติดต่อแล้วก็ให้มาเข้าสู่ระบบของการแก้ไขหรือปรับปรุงโดยไม่ทอดทิ้ง พยายามอย่างเต็มที่กันทุกฝ่าย เรามาถึงตรงนี้กันแล้วนะครับ เราเป็นประเทศที่มีความคืบหน้าในการฟื้นฟู ในการพัฒนา รวมทั้งการแก้ไขป้องกัน การระบาดของโควิดได้เป็นอย่างดี เราจะค่อยๆทยอยเปิดประเทศสร้างฟื้นฟูเศรษฐกิจไทย แต่ก็น่าเสียดายนะครับ น่าเสียดาย เรามีความเห็นต่าง จากน้องๆเยาวชนต่างๆผู้ชุมนุมที่เกิดขึ้น ดัชนีบางตัวเริ่มส่งสัญญาณที่อ่อนตัวลงอย่างที่ผมได้เรียนไปแล้ว แต่ก็ไม่เป็นไร ภารกิจเราเข้าใจว่ายังไม่จบสิ้นในการแก้ปัญหา จำเป็นจะต้องเดินหน้าต่อ รัฐบาล ก็พยายามเต็มที่พร้อมจะอดทน ร่วมกับผู้ใหญ่ ในทุกๆภาคส่วน สภาอุตสภาหอการค้าผู้ใหญ่ทุกๆคน พร้อมที่จะร่วมไม้ร่วมมือกัน ที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจหรือวิกฤตนี้ ให้มันจบและผ่านพ้นไปให้ได้ ผู้ที่อ่อนแอกว่าก็ต้องผ่านพ้นไปได้ด้วย นั่นคือสิ่งที่พวกเราจะทำกันอย่างเต็มที่ด้วยความอดทน เพื่อรอให้ เยาวชนหรือน้องๆเหล่านี้เข้าใจและหันมาเป็นผู้ที่จะร่วมในการพัฒนาประเทศร่วมกันต่อไป นะครับก็เพื่อใครครับก็เพื่อประชาชนทุกคนและก็น้องๆทุกๆคนที่เป็นคนในอนาคตของคนไทยทุกคนนะครับซึ่งรายละเอียดใน มาตรการต่างๆที่รัฐบาลได้ทำในเชิงเศรษฐกิจก็เดี๋ยวก็จะมีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องได้มาเสริมข้อมูลในส่วนที่ผมพูดไปบ้างนะครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณนะครับ